ครับตอนนี้ที่รัฐสภาก็กำลังดุเดือดกันนะครับ ผมจะมาพูดถึงสสคนหนึ่งของ พรรคก้าวไกลนะครับ ชื่ออะไรผมไม่อยากจำแล้วว่าชื่อมันเยอะ นะ ที่ออกมาพูดว่าการนำ หรือการโหน หรือการ เอาพระมหากษัตริย์เอาสถาบันมาชนกับ ผลการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงเนี่ยมันไม่ดี ผมถามหน่อยครับ ที่คุณแก้ม.112 มันดีเหรอ คุณกำลังทำในสิ่งที่ คุณกำลังพูดอยู่นะ คือการนำพระมหากษัตริย์ลงมาปะทะกับประชาชน ถ้าคุณแก้ม.112 พระมหากษัตริย์มันมีหมวดหนึ่งในการแก้ในข้อหนึ่งของการแก้ของพวกคุณพระมหากษัตริย์ต้องมาเป็นความโดยตรงกับประชาชนเนี่ยอย่างนี้คุณทำถูกต้องเหรอ แล้วคุณบอกออกไปได้ยังไงว่าการนำพระมหากษัตริย์มาชนกับ ผลการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย มันไม่ดีเนี่ยคุณพูดไปได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่คุณทำมันจะทำให้พระมหากษัตริย์ต้องมาปะทะกับประชาชน ในคดีความ ด้วยตนเองอย่างเนี้ย แล้วบอกว่าประเทศไทยเกิดความขัดแย้งมากมายนู่นนี่นั่นเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นมีสองฝักสองฝ่ายนี่แหละสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยสิ่งที่คุณทำกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้ง ทุกวันนี้มันก็เป็นสองฝักสองฝ่ายอยู่แล้ว แล้วใครอีกคนนะก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันไม่อยากจะจำ บอกว่าการแก้ม.112นะไม่เกี่ยวอะไรกับการพิจารณานายกจะบ้าเหรอ คุณจะไม่ให้คนเขานำเรื่องนี้มาเป็น เรื่องที่จะพิจารณาในการคัดเลือกนายกได้เหรอ มันไม่เกี่ยวได้ยังไงมันเกี่ยวแสดงว่าคนพวกนี้นะมันไม่รู้เรื่องอะไร เลยหรือไงไม่ได้รู้หลักรู้เกณฑ์ไม่ได้รู้หลักเหตุหลักผล ภาษาธรรมะเรียกว่ามันไม่มีปฏิจจสมุปบาท คือเวลาพูดอะไรกล่าวอะไรมันไม่ต่อเนื่องสอดคล้องกันเกี่ยวพันกันนะครับ เหตุหนึ่งเป็นเหตุของอีกเหตุหนึ่งเหตุหนึ่งเป็นเหตุของอีกเหตุหนึ่งอย่างเงี้ยแต่นี่มันด้วนด้วนห้วนห้วน เขาจะ เลือกนายก แต่ว่า บอกเขาว่า ม.112เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับการเลือกนายก พวกนี้มันบ้านะครับบ้าเจ็ดจำพวก พวกนี้ยังมีสติอยู่แต่บ้าในความคิด ความบ้าของคนมันมีหลายประเภท ไม่จำเป็นว่าจะต้องเสียสติอย่างเดียวมีสติดีแต่ธรรมวิจัยหรือว่าความคิดเหตุผลน่ะมันผิดเพี้ยนพวกนี้ก็เรียกบ้าเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สสธาดานะครับก็เต็มที่นะครับหลายคนก็เต็มที่ สวนะครับผู้ทรงคุณวุฒิของเราก็เต็มที่นะครับ ผมว่าแววออกมาว่า ด้อมส้มทั้งหลายเตรียมตัวดิ้นตาย เมื่อคืนผมคิดนะครับว่าผมจะดูซิว่าคนที่ไปชุมนุม มันจะมีหนุ่มสาวไหม กลัว ว่าจะมีแต่พวกแก่ๆ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมคิดมันจริงๆมีแต่คนแก่ๆมันมีแต่ส้มโอตัวใหญ่ๆกลมๆเอาแหละหลังจากนี้ไปจะมีหนุ่มๆสาวๆ เป็นพวกส้มเช้ง เป็นพวกส้มบางมด ส้มเขียวหวานอะไรมาบ้างหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย เพราะว่ามันเป็นระบบระบอบ ที่เขากำลังทำกันตามระบบของ ประชาธิปไตยในการเลือกนายกเป็นขั้นตอนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยของระบอบประชาธิปไตยในการเลือกนายก การไปกวนการไปแทรกแซงบังคับชี้นำข่มขู่กดดันน่ะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยทั้งนั้น ถ้าจะทำก็อย่าอ้างคำว่าประชาธิปไตย แล้วยังมีคนพูดนะครับสสของพรรคก้าวไกล นะครับ คนทางฝั่งพรรคก้าวไกลนี่แหละ ในรัฐสภาพูดเหมือนคุณเจี๊ยบที่ผมพูดทำคลิปไว้เมื่อคืนเลยนะ คือ จะมีเลือกตั้งไว้ทำไมอะไรทำนองแบบนี้นะ จะเลือกตั้งไว้ จะเลือกตั้งกันทำไมในเมื่อไม่เอาผลของการเลือกตั้งมาใช้ เขาก็เอามาใช้แต่มันก็มีกฎระเบียบมีระบบมีวิธีการมีหลักเกณฑ์ต่อไปอีกในการพิจารณาในการที่จะเลือกนายก ไม่ใช่ว่าให้ประชาชน เลือกตั้งมาแล้วคือเป็นสิทธิ์ขาดชี้เลยว่าใครเป็นนายกมันไม่ใช่ มันมีกระบวนการต่อไปอีกในการกลั่นกรองให้มันบริสุทธิ์ให้มันได้คนดีจริงๆเพราะพูดตรงๆว่าประชาชนก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกคนดีมาได้ทุกครั้ง สวัสดีดูกันต่อไปครับเย็นนี้